สวัสดีค่ะ รถยนต์ราคาหลักหมื่นนะคะ เข้าไร่เข้าสวนเข้าเมืองก็ได้นะคะ Mitsubishi Strada ค่ะ รถกระบะปี ศูนย์สอง นะคะ รถพร้อมใช้งานขับขี่ทางใกล้ทางไกลไปได้นะคะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลค่ะ รถสวยสภาพดีพร้อมใช้งานนะคะ รองรับทุกการขับขี่ค่ะทุกท่าน เครื่องดีแอร์เย็นค่ะ คัทซีสวย พวงมาลัยพาวเวอร์นะคะ ขายเงินสดอย่างเดียวค่ะ ในราคา เก้าหมื่นแปดพัน บาท ท่านใดสนใจสามารถเจรจาต่อรองกันได้นะคะ ราคานี้คุยกันได้หน้ารถเลยนะคะ เดินทางไปดูตัวจริง ไปทดลองขับกันก่อนค่ะ รถอยู่ที่จังหวัดราชบุรีค่ะ เป็นรถกระบะมือสองราคาหลักหมื่นนะคะ เน้นใช้งานเข้าไร่เข้าสวนนะคะ สนใจติดต่อไปดูตัวจริงคุยกับผู้ขายได้โดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลย ติดต่อนัดหมายกันล่วงหน้าก่อนออกเดินทางด้วยนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านเอง แอดมินก็เพียงแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันเท่านั้นนะคะ เราไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้า สนใจยังไงติดต่อทักกันไปได้โดยตรงเลยค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ